จากตำนาน Sleeping Beauty นะคะที่เราเคยได้อ่านมาตอนเด็กๆ ตอนนี้กลายมาเป็นภาพยนตร์ที่กวาดรายได้เป็นหมื่นล้าน
ครับ
และเป็นงานที่สร้างรายได้อันดับหนึ่งให้กับแองเจลิน่าโจลีด้วย และในเวอร์ชั่นของไทยนะคะ ก็ได้นักร้องชื่อดังคุณหญิงรฐามาพากย์เสียงให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอต้อนรับ Maleficent เมืองไทยค่ะ คุณหญิงรฐาค่ะ
I know you. I walk with you once upon a dream. I know you. That look in your eyes is so familiar, green, and I know it's true that visions are seldom all they seem. But if I know you, I know what you do. You love me at once, the way you did once upon a dream.
ขอต้อนรับคุณหญิงรฐาฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับพี่หญิงครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหสวยวันสวยคืน
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งเลยโห
เชิญนั่งนะฮะนี่โอ้โหสวย
เพลงมันหลอนๆนะเมื่อกี้
มารี
อืม
อ่ะชื่ออะไรชื่ออะไร
อะไรหนังชื่ออะไรนะ
ครับผม
หนังชื่ออะไรหนังชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ฮะอ่ะ
หนัง
มา มาเรียมามา
หนังชื่ออะไร
มารีมารีมารีฟิเซนต์ไงนี่เจ้าหญิงของผม
มาเลย
อ๋อ
นี่เจ้าหญิงเมืองไทยครับผมมารีฟิเซนต์พี่หญิง
เออ มารีฟิเซนส์
นี่ผมอยากจะบอกว่าเรื่องนี้พี่หญิงพากย์ด้วยอ่าของแองเจลิน่าโจลี
ฮะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ
อ่าฮะ เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวลองให้พี่หญิงเนี่ย ลองพากย์นิดหนึ่งได้ไหมสดๆในรายการตื่นมาคุยครับผม
ได้ค่ะ
อ่ะ
ความเกลียดชัง แม้แม้ข้าก็มีของขวัญจะมอบให้แด่พระธิดา ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะอัสดงในวันเกิดปีที่ สิบหก ของนาง นางจะเข้าสู่ห้วงนิทราดุจคนตาย
อู้
โอ้โห
อ๋อขนลุกอ่ะ
คนรู้เออ
เป็นไง
ขนลุกอ่ะ
มันก็เหมือนกับต้องไปเล่นหนังจริงๆอะมันก็ต้องไปเหมือนไปเล่นเหมือนไปเล่นบทนั้นจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ มันก็ต้อง acting มาเต็มอ่ะ
ภาคโอเคเลยพี่แบบว่าเสียงส่งพลังมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ไหนแจ็คลองซะหน่อยไหม
ฮะ
ลองซะหน่อยไหม
อ่ะแจ็คลองสิแจ็คลอง
มันมีบทสคริปต์ให้นี่
อ่ะแจ็คลองสิ
ไหนอาจารย์แจ็คลองซะหน่อยเป็นเจ้าหญิงหน่อย
อ่ะอ่ะขอภาพขอภาพ
ขอภาพหน่อยอ้าวเอาเร็ว
แม่ แหน่แหน่ ส่งคีย์แล้วยากแน่นอน เจ้าของเจ้าหญิงธิดา ก่อนที่จะต้องแสงวันเกิดวันที่สิบหกของนาง จะส่งข้าจะหวง อ่านว่าอะไรวะพี่
ห่วงห่วงห่วง
ยากอ่ะ ผมพากไม่ได้จริงเสียงผม
เป็นแบบว่าเป็นการ์ตูนตลกไปเลยอ่ะแจกภาคอ่ะเออ
ยากยากยากเจ็บคอด้วย
เออ
นะ
จริงๆเอาตรงๆนี่ก็คือแบบเหมือนกับเราต้องไปเล่นจริงๆแต่สิ่งหนึ่งคุณรู้ไหมเขาบอกคุณหญิงเนี่ยเคยบอกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้เหมือนสิ่งที่เขารอมาตลอดชีวิต
ก็เหมือนเล่นจริงค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะมาเป็นนักร้องก่อนแล้วเป็นดาราก่อนแล้วเล่นหนังก่อนแล้วเล่นละครก่อนแล้วทำไมพากย์หนังเป็นสิ่งที่รอมาตลอดชีวิต
ต้องบอกว่าภาคการ์ตูนดิสนีย์เป็นสิ่งที่หญิงรอมาตลอดชีวิต
อ๋อเป็นพากย์การ์ตูนดิสนีย์
เพราะว่าหญิงแบบ
อืม
เกิดมาเด็กผู้หญิงทุกคนมันจะมีความฝันนะคะแล้วก็เรื่องทุกคนจะรู้ว่าหญิงชอบทิงเกอร์เบลมาก
ค่ะ อือหือ
แล้วก็เป็นคนที่ติดตามดิสนีย์ทุกเรื่องการ์ตูนตั้งแต่เด็กจนโตภาพยนตร์แอนิเมชันทุกอย่างเป็นแฟนตัวยงของดิสนีย์เลย
อืม
อ๋อ
แล้วพอวันหนึ่งตอนสมัยก่อนเนี่ยคุณแม่ได้พากย์เอ่อ Monster Incorporated
ค่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นหญิงยังเป็นเด็กๆก็ยังไปขอเขาขอเขาพากย์อ่ะคือแบบขอพากย์เป็นตัวอะไรก็ได้อ่ะตอนนั้นยังเป็นมัธยมอยู่เลยค่ะแล้ว
อ่าอ่า
อืม
ก็จำได้ว่าคุณลุงก็บอกว่าเดี๋ยวถึงเวลามันจะได้พากย์เอง
อืมแล้วฝันก็เป็นจริงค่ะ
ใช่แล้ววันนี้ก็ได้ทำใช่ค่ะ
มันก็ฝันก็เป็นจริง
แล้วแล้วเรื่อง MALEFICENT เนี่ยมันแตกต่างจากตำนานที่เราเคยเคยอ่านกันตอนเด็กๆยังไงอะคะ
ก็พอได้มาพากย์แล้วก็รู้ว่าจริงๆแล้วคนเราไม่ได้ไม่ได้ร้ายมาตั้งแต่แรกมัน
อือหือ
อืม
ต้องมีเหตุและผลของความร้ายของคนค่ะ
อือ
ครับ
อันนี้เป็นเหรียญอีกด้านหนึ่งที่ไม่ได้ถูกนำเสนอ
หือ
ครับ
แต่ก่อนเราก็จะรู้แต่เรื่องราวของออโรราก็คือนางเอกของเรื่องแต่เราก็จะไม่รู้เลยว่าอยู่ดีทำไม
อืม
MALEFICENT ต้องเดินเข้ามาแล้วแล้วต้องเสกผู้หญิงคนนี้ให้โดนเข็มแทงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อือหือ
คือจริงๆแล้วถ้าสมมติเราจะพูดถึงระดับทั่วโลกเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นผลงานที่สร้างรายได้ให้กับแองเจลิน่าโจลี
อือหือ
ค่ะ
มากที่สุดนะฮะ
ค่ะ
เหรอฮะ
มากที่สุดเลย
ใช่ค่ะ
ก็มากถึงขนาดไหนตอน
ก็ได้ข่าวว่าสามร้อยกว่าล้านเหรียญก็ก็หมื่นกว่าล้านเพราะว่าเขาเป็น
หมื่นกว่าล้าน
เป็น
โอ้
executive producer ด้วยใช่ค่ะ
ค่ะ สุดยอด
ตอนนั้นปาไปสามร้อยห้าสิบล้านเหรียญนะฮะจากข้อมูลก็บอกว่าประมาณหมื่นกว่าล้านบาท
ใช่ค่ะ
อือหือ
โหแต่ต้องบอกว่าดูตัวอย่างแล้วคือรู้สึกว่าความหลากหลายของเรื่องเนี้ยคือแบบสุดยอดมากๆ
อืม
ผมดูแล้วผมชอบนะ
ดูแล้วเหรอดูแล้วเหรออ๋อโอ
หนัง ดูตัวอย่างดูตัวอย่างครับ
ดูตัวอย่าง
เค
เข้าวันไหนครับผมเข้าลงวัน
<laughs> เข้าวันที่ สิบสอง ค่ะ สิบสอง นี้วันพฤหัสที่จะถึงนี้แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมีรอบพิเศษที่พาที่พารากอนเป็นรอบสื่อค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ใช่
อ่ะ
อ่ะเออ
คุณจะถามว่ายังไงนะ
หญิงชอบชอบดูการ์ตูนแบบนี้แล้วช่วงนี้เห็นต้องอยู่กับลูกเพื่อนๆเยอะ แล้วเคยเคยคิดอยากที่จะมีเป็นของตัวเองบ้างไหมคะ
ก็อยากมีค่ะแต่ว่ายังคงยังไม่ถึงเวลา
อือหือ
หาพ่อเด็กได้หรือยัง
<laughs> ยังยัง
ยังนางยังหาพ่อเด็กไม่ได้เลยนางว่า
หาพ่อให้ได้ก่อนนะดูน่ารักนี่นี่คือ
นี่น้องบีน่าค่ะ
อื
อืมแต่วัน
ลูกพี่
ม
นี้คุณคุณ
นานานั่นน้องนินจาลูกเบลค่ะ
อ๋อ
นี่
โอ้ยน่ารัก
คุณไปเลี้ยงหลานๆแทน
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่อย่างหญิงชอบเด็กไหมรักเด็กไหมเป็นคนรักเด็กไหม
รักเด็กค่ะชอบชอบ
เป็นคนรักหลานรักอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่เคยเจอเคยเจอน้องด้วยใช่ไหมคะ
ริยาเหรอคะ
ใช่เคยเจอลียาด้วย
อืม
ใช่
นี่ครั้งที่แล้วเราอิจฉานาง ว่านางเขาบอกตอนนี้ทุกวันนี้คุณขายยาลดความอ้วนจนรวยเลยเหรอจริงๆเหรอ
อาหารเสริมควบคุมน้ำหน
อ๋ออาหารเสั
ก
อาหารเสริ
ริม
ม
ขายจนปลดหนี้ปลดสินให้แม่หมดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ประโยคแรกที่มดดำเจอในห้องแต่งตัว ยาล่ะยาล่ะ
ไม่เห็นเอามาให้ฉันเลย
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ Messenger วิ่งมาให้เลย
นะเขาบอกว่ากินแล้วดีจังเลยแจ็ค
นี่ไง
อุ้ยขอลองหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเอามาส่งให้
แกจะลงไปสิบสิบโลถ้านางให้แก
จริงป่ะ
จริง
โอเคเดี๋ยวจัดไปเจ๊เดี๋ยวจัดไป
สรุปแล้วก็คือตอนนี้คือปลดหนี้ให้กับคุณแม่ได้เลย
<laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ใช่ทั้งหมด
สุดยอด
ค่ะ
จากการอาหารเสริมเนี่ยนะส่วนหนึ่ง
จริงๆ
ไม่ก็ทำทั้งทำงานด้วยทั้งอาหารเสริมด้วยธุรกิจด้วย
ตัวเองกินเองป่ะถามจริงๆเป็นดาราแล้วไม่ใช่เอาของมาหลอกขายคนแล้วก็ตัวเองกินบ้างไหมถามจริง
ทานทานเอง <laughs> ทานเองค่ะ ทานเอง
ทานเองเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็คือทุกอย่างหนี้ของคุณแม่ที่เป็นข่าวมาตลอดเนี่ยก็คือหมดเกลี้ยงแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนักแล้วคิดจะทำอะไรก้าวต่อไปอยากจะทำอะไรอีกบ้าง
ก็คงลุยในเรื่องของธุรกิจเนี่ยแหละค่ะ เกี่ยวกับความงามใน
อืม
ค่ะ
อนาคตต่อไปพัฒนาสินค้าต่อไป
เนี่ย
อืม
แต่แปลกนาง
อือฮึ
แตกแตกลายออกไปอีกอะไรเงี้ย
ดวงนางขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะ
จริงค่ะ
นี่ยังคุยแบบดูสิคุณนายหญิงวันนี้มาขายของในรายการเรายังได้ตั้งเยอะเดี๋ยวฉันจะทำอะไรบ้างแล้ว
หุ้นกันไหมล่ะหุ้น
ฮะ
ความอิจฉา
กันไหมล่ะ
ความอิจฉา
ฉันมีแล้วกันในอินสตาแกรมจะมี
ใจเย็นอย่าอย่าครีมของเจ๊ในอินสตาแกรมนั้นผมไม่ซื้อแน่นอน
เหรอ
วันนี้มีมีของมาฝากด้วยนะคะ
อ่ะ
นี่ไงนางมีของมาฝากแต่แจ็คอย่าเอานะ
โอ้โห
นี่วันนี้มีอะไรมาฝาก
อืม มีคัพเค้กมา
คัพเค
คัพเค้ก
ฝาก
คัพเค้ก
้ก
เออเออทำเสียงทำเสียง
แจ็คไม่ต้องกิน
ทำเสียง
ลดน้ำหนักลดน้ำหนัก
ทานได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอา ดี ยี่สิบสี่ มาให้
นี่
ได้ได้ได้
นี่ไง
ยิงเขาจ่ายเงินค่าโฆษณากับพีมด้วยนะฮะนาง
ค่ะ
โอ้ยน่ารั
รอเก็บเงินอยู่นะ
<laughs>
ก
นี่เขาเอาคัพเค้กมา
นี่มี
โอ้
ฝาก
มี MALEFICENT ด้วยนะคะ
นี่นี่มีตื่นมาคุยด้วยนี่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 
นี่
คุย
มีออโรรา
กล้องมาเลยครับผม
แล้วก็มีเป็นแม่มด
มาเลยพี่มา
นี่ไงเอ
น่ารักจริง
อ
มามามาพี่มา
ๆ อ่ะ วันนี้นะคะทางทีมงานของเราก็มีเซอร์ไพรส์ไว้ให้หญิงด้วยนะคะ ก็เป็นกรอบรูป MALEFICENT ค่ะ
แน
นี่ทาง
่
นี่เลย
ทีมงานเราก็อุตส่าห์ไปทำมาให้นะนี่
โอ้
รับไปเลยครับพี่หญิง
เอ
ยขอบคุณค่
อ
นี่ครับ
ะ
เห็นเขาบอกคุณชอบมาก
นี่เป็นรูปหญิงนะ
อ๋อเหรอ
นี่เป็นหน้าหญิงนะ
ฮะ
ฮะ
จริงเหรอ
นี่เป็นหน้าหญิง
หน้าหญิงไม่ใช่
เฮ้ยแล้วพี่แต่ง
นี่ไงหญิงรัฐา
หน้าแองเจลิน่าโจลี่
นี่รูปหญิง
อ่ะ
หญิงบ้าอะไรไอ้เจลีน่าโจลี่ไม่ใช่เหรอ
จริงๆ รูปหญิง
อ๋อเหรออ่ะมโนจิรนันท์มโนแจ่มเอาไปฮะ
<laughs>
ตื่นมาคุย